สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน มื้อนี้แม่น้องไอติมพาเพื่อนๆชาวสวนมังคุดวันนี้ขึ้นมาสำรวจมังคุดที่ต้นนะทุกคน ก็ตาก็ล็อกแรกล็อกแรกอย่างนี้ ไม่ได้กลัวอะไรนะคะก็คือว่าเราจะสำรวจมังคุดนะคะไม่ใช่ว่าไปทำผิดอะไรมากลัวบ่คือจังว่าย่านผีบ่บ่แม่นได้พี่น้อง ก็ขึ้นมาสำรวจมังคุดข้างบน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฤดูกาลมังคุดเนาะเวลาที่เราขับรถไป ไหนต่อไหนอ่ะ เราก็จะ คอเราจะเป็นแหงนชะงื้อขึ้นไปข้างบนทุกคนลุ้นมังคุดเนาะ ก็ สวนแม่น้องไอติมลุยสวนนี้ เปิดดอกให้น้ำไปแล้ว ให้น้ำไปแล้วทุกคนแล้วก็เปิดดอกครั้งแรกแล้วให้น้ำครั้งหนึ่งแล้วเปิดดอกไปแต่มังคุดมันก็มาแล้วนะทุกคนมาแล้วบางตัวบางต้นก็เต็มต้นเลยบางต้นก็เริ่มทยอยออกมาแล้วแต่ว่าใบแก่หรือว่าใบอ่อนแล้วแต่ว่าใบพร้อมหรือยังไม่พร้อมเนาะแต่วันนี้เราพาทุกคนขึ้นมาดูข้างบนต้นนี้ ก็เขาเครียดด้วยทุกคนเพราะว่า มังคุดตรงนี้ต้นต้นนี้อ่ะ เขาเขาโดนตัดกิ่งขึ้นมาเยอะเลยคือว่าแปลงแปลงนี้เราจะลงทุเรียนแต่ว่ายังไม่ได้ลงแต่ว่าเราทยอยตัดแต่อนาคตข้างหน้าจะตัดอยู่แล้วเราตัดกิ่งเขาออกมาตั้งเยอะเลยเขาก็เครียดเขากลัวจะไม่มีสืบพันธุ์ต่อไปเขาก็เลยออกดอกเต็มต้นเลยทุกคนก็มีทั้งดอกบานและดอกตูมแล้วก็ดอกกำลังออกฮะเราจะพามาดูกันทุกคน ทุกคนอันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ก็คือกำลังออกนะทุกคนรุ่นนี้เนาะเขากำลังอันนี้และสำหรับรุ่นนี้ก็ทุกคนนี่บานแล้วทุกคนวันนี้วันที่สิบ สองเดือน ธันวาคมเนาะทุกคนก็บานแล้วทุกคนนี่บานแล้วเนาะแล้วก็จะมีอีกรุ่นนี้ทุกคนก็ใกล้กับบานเป็นไข่อันนี้เขาเรียกว่าไข่ นี่อันนี้ไข่ ก็ต้นนี้มีทั้งหลายรุ่นแล้วทุกคนมีทั้งรุ่นตูมแล้วก็บานแล้วก็เป็นไข่เนาะแล้วก็กำลังออกก็มีก็คือหลายรุ่น ก็ต้นนี้น่ะออกมา โอ้เกือบทุกกิ่งเลยทุกคนเกือบทุกตาเลยทุกคน ก็ถือว่าใบเขานี้ไม่ใช่ใบแก่จัดเนาะใบเขานี่ก็จะอยู่ประมาณห้าหรือถึงหกเดือนเนาะทุกคน เขาก็ออกดอกให้เราโหเต็มต้นเลยทุกคนนี่ นี่ นี่ตัวนี้ก็เป็นไข่ โอ้โหดูแล้วออกแบบทุกทุกตาเลยนะทุกคน ก็ก็ถือว่าดกเขาใบเขาก็โอเคได้นะทุกคนใบเขาก็ได้ไม่เชิงว่าหนาเกินบางเกินเขาออกมาก็อาจจะสมบูรณ์หน่อยเนาะถ้ามันออกแบบใบละปิตะกางโดนหนอนกินอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นออกมาแบบ แบบมีออกมาตามที่ เป็นเขาเรียกว่าตา ไฟเลี้ยวทุกคนเป็นไฟเลี้ยวก็คือ ดอกหนึ่งก็จะออกมาหลาย แทงกันออกมาเนาะอันนั้นคือไม่ดีตรงนั้นน่ะไม่ดี เนี่ยแม่น้องไอติมพาขึ้นมาตรงยอดเลยนะทุกคน ยอดเลยคือว่ายอดมังคุดนะคะไม่ใช่ยอดอะไรนะทุกคนนี่ นี่เขาออกมาจริงๆทุกคนออกมาทุกกิ่งทุกตาเลย เป็นยังไงมั่งคะพี่น้องทุกคนชาวสวนมังคุดเนาะ ก็ เราก็ พอให้ออกอ่ะเขาบอกว่าโอ๊ยออกแบบนี้ไม่ดีใจบางคนนะคะแต่สำหรับเราสำหรับทำมังคุดน่ะ เราให้ออกอยากให้ออกค่ะจะออกน้อยหรือออกเยอะ เราก็ดีใจเพราะว่า ประสบความลำเหลวมาสองสามปีแล้วทุกคนมังคุดออกน้อยมากราคาเขาดีแต่มังคุดออกน้อยปีนี้ราคา อาจจะดีอยู่นะทุกคน อาจจะดี เพราะว่าอย่างน้อยก็เราเฉลี่ยก็อยู่ที่ ราคาสูงๆหน่อยอ่ะไม่นั่นเกินไปมันก็ ไม่น่าเกลียดนะเนาะ ออกเยอะเลยทุกคนวันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนก็พาพี่น้อง ดูค่ะพี่น้องไม่เชื่อเนี่ย ขึ้นมาหนึ่งก็โห ถ้าเป็นตึกเขาเรียกว่ากี่ชั้นเนี่ย อ๋อก็ก็เปรียบเทียบไม่ได้ทุกคนเพราะว่า ไม่ได้วัดพี่น้องก็วันนี้เราพาขึ้นมาก็คือยอดมังคุดเลยนี่ ก็คือตัวนี้ก็เราอยู่ที่ยอดเลยทุกคนแต่มังคุดต้นนี้ออกจริงๆปะงั้นเราก็ไปดูสำรวจดูต้นอื่นเขามั่งเนาะทุกคนให้ดูแต่ต้นเดียวเดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ไอ้ต้นแบบนี้ก็คือต้น ต้นที่เขาแก่มากๆทุกคน แต่เขาก็ยังดีนะเขาออกให้เรา เนี่ยมันก็มี มีมาทางใบและดอกนะทุกคน นี่ถ้าว่าเขาจะออกดอกล้วนๆน่ะ ดอกไม่สมบูรณ์นะคะ มังคุดเราจะออกมาแบบไม่สวย แต่อันนี้เขาออกมาทั้งดอกทั้งใบอย่างเงี้ย เราเราต้องดีใจทุกคนเพราะว่ามังคุดน่ะจะให้เขาออกแต่ดอกอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าใบเขามันบางเพราะช่วงนั้นเราไม่ได้มาฉีดยาเอา มันบางแล้วมันก็เลยออกมาแล้วมันจะกลายเป็น ดอกมังคุดเครียดแบบออกดกออกแบบโป๊ะเซียนไปเลยอันนี้ถือว่ามามาอย่างนี้พี่น้องสาวสวนเราดีใจไว้เลยเพราะว่าเขาออกมาถึงดอกและใบเขาจะปนกันไป เราจะเป็นมังคุดได้มังคุดที่แบบผิวผิวดีผิวนวลผิวใสเนาะเพราะว่าเขาจะมีใบเขามาหุ้มห่อบังแดดนะอย่างนี้ทุกคนคือว่าทรงพุ่มเขาดีเนาะอันนี้ก็คือในช่วงที่หนอนเข้ามากินน่ะเราก็ไม่ได้ไปฉีดช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะพอดีแต่เขาออกมาให้เราแบบนี้ก็ถือว่าถึงใบและดอก ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งทุกคน ตอนนี้เราก็มาสำรวจดูมังคุดนี่ก็โอเคนะทุกคน ออกดีค่ะ ก็ถือว่าออกดีออกง่าย ก็มีปีนี้มังคุดออกง่ายไม่ต้องบังคับอะไรมากมาย ทุกคนอันนี้ก็ถือว่า เขาใกล้จะบานอีกแล้วทุกคนเนี่ยก็เหลืออยู่ไม่กี่วันเพราะว่าเขาเริ่มออกแดงๆตรงนี้แล้วเนี่ย ก็อีกประมาณจากสองสามวันน่าจะบานนะคะเนี่ย มังคุดก็คือว่าอันนี้จะเป็นรุ่นแรกของเขานะ พอรุ่นรุ่นต่อไปของเขานี่มันกำลังออกมาเนาะถ้าเขาเป็นรุ่นแบบนี้เนี่ย ก็เห็นมั่งบางต้นก็เยอะบางต้นก็น้อย ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะตีเป็นรุ่นแรกระหว่างระบาลกับเป็นอย่างเงี้ยนะคุณเป็นไข่เนี่ยเขาเขาตามกันได้เขาห่างกันไม่กี่รุ่นแต่สำหรับรุ่นที่แบบว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย เขาเป็นไหนไหนหนอ ต้นนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันพี่น้องเขากำลังเป็นโผล่มาอย่างเงี้ย เนี่ยรุ่นนี้ก็จะเยอะหน่อยนะทุกคนไม่ให้น้ำก็ออกใช่แล้วทุกคนพี่น้องสาวสวนเพราะมันถึงเวลาเขาแล้วเนาะแล้วเราก็ต้องให้น้ำเข้าไปเลยถ้ามังคุดออกง่ายแบบนี้เราเปิดดอกไม่ต้องไปเปิดเยอะบางปีน่ะเปิด ทีหนึ่งก็ประมาณสี่สามรอบถึงสี่รอบปีนี้กะว่าจะเปิดแค่รอบแรกรอบต่อไปก็พอแล้วเราจะเปิดแบบ เปิดดอกเขาอะใส่ที่เปิดดอกเขาเนาะ ส่งเสริมเขาอะแต่ว่า บางทีอะถ้าออกแบบนี้เราก็ไม่รู้อาจจะเราไม่ได้ต้องเปิดดอกเขาเขาอาจจะออกได้เพราะว่าผลพาอากาศเขาได้ความชื้นเขาได้ทุกคนเพราะว่า เขาไม่หนาวไม่หนาวจัดและเขาไม่ได้ชื้นจัดทุกคนเขาพอดีพอดีตอนเช้าก็หมอกออกลงมาก็คือมังคุดของเราเขาจะชอบอากาศแบบนี้ ก็ยังไงก็แม่น้องไอติมก็มา บอกข่าวดีทุกคนเนาะชาวสวนมังคุดและสวนทุเรียนก็เหมือนกันค่ะชาวสวนทุเรียนท่านก็ได้รับทรัพย์ทุกปีทุกปีแล้วค่ะขอแสดงความยินดีด้วยขอให้ราคา มังคุดและทุเรียนของเราปีนี้ก็ ให้เหมือนพุ่งขึ้นจวดๆนะคะพุ่งขึ้นขึ้นก็พี่น้องชาวที่ว่ากินหรือว่ารับประทานก็ไม่ใช่ว่าอยากได้ชาวสวนอยากเห็นแก่ตัวนะคะบางทีเราก็มันก็มีตามเกรดตามระดับมันเนาะท่านก็กินอีกระดับหนึ่งมันก็ไม่คล้ายๆกันส่งนอกอีกแบบหนึ่งเขากินอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ใช่ว่าอยากจะเข้าข้างแต่เอาแพงๆอย่างเดียวก็เราก็เห็นใจคนกินเหมือนกันนะคะก็พอดีพอดีนะคะพอกินได้เอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมลุยสวนขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนก็ปีนี้ก็พามาสำรวจอีกวันสองวันเดี๋ยวจะพามาดูอีกว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ที่สำรวจดูนี้ ก็เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมังคุดที่สวนนี้ออกนะแต่ว่าสวนอื่นแม่น้องไอติมไม่รู้นะคะถ้าว่า สวนไหนออกดียังไงก็อยากให้แม่น้องไอติมรู้หรือว่าอยากแจ้งข่าวให้แม่น้องไอติมรู้ว่าเหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าสวนของท่านออกง่ายเหมือนกันไหมคะปีนี้เพราะว่าสองสามปีมานี้เรามังคุดเราไม่ได้ตามเป้าออกน้อยแต่ราคาดีแต่เราไม่มีมังคุดขายให้เขาปีนี้ก็ ขอภาวนาขอแม่ค้านะคะขอแม่ค้าคนกินด้วยแล้วก็แม่ค้าคนจีนด้วยเนาะขอให้เขากินมังคุดเราเพราะว่ามังคุดเราต่อไงก็กินดีอยู่แล้วเพราะว่า เขากินแล้วเขาจะมังคุดเรามันมี กินกินของร้อนเข้าไป กินมังคุดเข้าไปว้ายสวงวะสวงวะพี่น้อง เอ้าคลิปนี้ว่าอะไรยายห่างเนาะถ้าสงสารรักและสงสารแม่น้องไอติมลุยสวนก็ อย่าลืม support โฆษณาให้ด้วยนะคะ พอได้มี รายได้มาเลี้ยงลูกชายค่ะสำหรับคลิปนี้สบายดี ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โชคดีค่ะ